คือเบอร์3เบอร์ 3ของกระเพาะปลานี่คือตัวนี้เขาเรียกว่ากิมซัวกิโลละประมาณ2
โอ้โห
ล้านบาท
เนี่ยเหรอ
ผมรับซื้อนะผมรับซื้อ
ถ้าท่านอยู่ที่บ้านนะฮะเอามาให้คุณ บอยดูได้นะครับอาจจะได้มีมูลค่าอย่างชิ้นนี้เท่าไหร่
ชิ้นนี้อยู่ที่น้ำหนักตัวนี้หนักอยู่ประมาณ6 ขีด
6 ขีด
6 ขีดก็ล้านกว่าบาทถ้าหากว่าใครมีนะส่งไลน์มาหาผมได้โดยตรงเลย
มีอีกสักตัวไหมสำหรับท่านที่
น่า ได้ครับได้เลยครับ
มีแขวนอยู่ที่บ้าน
นี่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 แบบหนึ่ง
แบบนี้อีก
แบบ
นะฮะ
นี้เนี่ยเขาเรียกว่ากิมซัว
กิมซัว
แพงสุดกิมจี
ฮะ
กิมจีแบ่งมาเป็นกงโต้ตัวผู้และตัวเมีย
ฮะ
มีตัวผู้ตัวเมียเสร็จแล้วก็อันนี้คือเบอร์3นี่คือเบอร์3เบอร์ 3ของกระเพาะปลานี่คือตัวนี้เขาเรียกว่ากิมซัวกิโลละประมาณ2
โอ้โห
ล้านบาท
เนี่ยเหรอ
ผมรับซื้อนะผมรับซื้อ
ถ้าท่านอยู่ที่บ้านนะฮะเอามาให้คุณ บอยดูได้นะครับอาจจะได้มีมูลค่าอย่างชิ้นนี้เท่าไหร่
ชิ้นนี้อยู่ที่น้ำหนักตัวนี้หนักอยู่ประมาณ6 ขีด
6 ขีด
6 ขีดก็ล้านกว่าบาท
ตัวนี้ล้านกว่าบาท
ใช่ครับ
ก้อนกว่าท่านผู้ชม ก้อนกว่า ล้านกว่าบาทนะฮะ โอเคมีไหมฮะท่านที่อยู่ที่บ้านนะฮะลองไปรื้อๆดูนะครับ อยู่ในห้องเก็บของใดๆนะครับเนี่ยฮะเอามาขายคุณบอย
นี่นะครับอันนี้ คือตัวผู้ อันนี้ก็ตัวเมีย อันนี้คือพันธุ์เดียวกันแต่มีเส้นเหมือนกันแต่ต่างกัน
เอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้คือพันธุ์เดียวกัน
เอาไหนบอกสองเส้นแล้วจะเป็นตัวผู้ล่ะสองเส้นเนี่ยอ่ะนี่
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นสองเส้นเหมือนกันแต่ลักษณะความบางตรงนี้ต้องบางแล้วคม
นั่นไง
อันนี้มันไม่บาง
อ๋อ
ราคาต่างกันถ้าเป็นตัวผู้ ผมรับซื้อกิโลละประมาณ 800,000 ถ้าเป็นตัวเมียกิโลละ 300,000
เหรอ
ต่างกันเลยราคาจะต่างกันเลยฉะนั้นกระเพาะปลาต้องมีตัวผู้และตัวเมียจะเห็น มันมีราคาที่ต่างกัน
เอาแล้ว ท่านผู้ชมมีไหมครับหน้าตาแบบนี้ที่บ้านนะฮะลองลื้อมาดูนะครับ
นะฮะ
อ้าวลื้อมาแล้วก็เอามาคุยกับคุณบอยได้นะฮะ
ได้ครับ ได้เลยครับ
ส่งไปทางไลน์ได้ใช่ไหมฮะ
ได้เลยครับที่โอ้โหผมบอกไลน์ได้ไหมครับเนี่ย
ได้เลย
<laughs> at sign นะครับกด
อ่ะ
at sign นะครับแล้วก็ BOY 333999นะครับ at sign นะ
โอ้โห
BOY ตอง3ตอง9นะครับส่งมาได้เลยผมรับซื้อหมดนะครับที่พูดมานี่ไม่ใช่ว่าผมจะขายนะ ผมรับซื้อนะครับรวมถึงพระเครื่องถ้าใครมีก็ส่งมาได้เลยครับเพราะว่าวันหนึ่งผมดูหลายพันคนนะที่ส่งมา
เดี๋ยว ที่ส่งมาทางไลน์
ใช่ครับ
นะฮะบอกไปแล้วนะฮะไลน์นะฮะ